จำได้ไหมครับ เอายังไงกันไม่ตอบใช่ไหมไม่ตอบเดี๋ยวสุ่มถามเลยนะครับ เลขที่076ทำวิธีอะไรครับ076อยู่ไหมครับ076อยู่ไหม อยู่613อยู่ไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับเนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินครับอาจารย์
613อยู่ไหมครับ613ทำวิธีอะไรครับ613ไม่ตอบ257ครับ257ทำวิธีอะไรครับ ได้ยินใช่ไหมเนี่ย257ทำวิธีอะไรครับ ไม่ตอบ229ล่ะครับทำวิธีอะไรครับ229ทำวิธีอะไรครับ ไม่ตอบ
False position ค่ะ
นึกว่าจะไม่ตอบ ได้คำตอบไหมครับ
มัน error อะค่ะอาจารย์
อันนี้แชร์หน้าจอได้ไหมอ่ะ
หนู ไม่ได้อะค่ะหนูอยู่ในมออะค่ะ
อ๋อ
มันไม่มีเน็ต
อ่าโอเค แล้วมัน error ยังไงอะครับ
มัน หนูไม่รู้ว่าหนูพิมพ์ผิดตรงไหนหรือเปล่าอะค่ะแบบว่า
ถ้าเพื่อนเมื่อเช้าเขาใช้วิธีเพื่อนเมื่อเช้าเขาใช้วิธีเอากล้องมือถือถ่ายรูปให้ผมดูอะ
อธิบายไม่ถูก
คุณทำได้เปล่าอะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ลองเอาสูตรที่คีย์ ให้ดูหน่อย ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ผมข้ามไปก่อนนะ ผมข้ามมาก่อนนะ เอาจิ้มเลขมั่วๆมาแล้วกันนะ555อันนี้ทำวิธีอะไรครับ555ครับ
ครับอาจารย์
ทำวิธีอะไรครับ
False position ครับ
ได้คำตอบอะไรครับ
ยังทำไม่เสร็จเลยครับ
เฮ้ยทำไม่เสร็จยังไงวะ
ครับ
ทำถึงไหนแล้วครับ
ทำถึง F X R อยู่เลยครับ
งงอ่ะ20 นาทีไม่เสร็จนี่คุณ ไม่รอดนะเนี่ย
ครับ
เออ คือผมสันนิษฐานได้อย่างเดียวอะว่าเรียนไปคราวที่แล้วแล้วอะมันจะไม่มีใครไป หัดทำต่อเลยอะไม่มีใครไปหัดทำเองต่อเลยอะ เออ มีใครทำเสร็จบ้างไหม มีใครทำเสร็จบ้างไหมครับ
เออผมไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าครับได้ประมาณ8.5643%ครับ
เราโจทย์ข้อเดียวกันเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะคำตอบไอ้นี่มันคือโจทย์ข้อไหนเนี่ย
ไม่ได้
ข้อที่ว่า x ทำให้โมเมนต์เป็นศูนย์นะ ข้อเดียวกันป่ะ
ข้อเดียวกันครับแต่น่าจะใส่เลขผิดหรือเปล่า
เอามีไม่ คำตอบไม่ตรงกับผมอะผมก็ยังไม่มั่นใจว่าผมทำถูกป่ะ มีใครทำเสร็จแล้วอีกบ้างครับ งงว่ะทำอะไรกันอยู่เนี่ย คุณรอรู้เรื่องใกล้สอบไม่ได้นะคุณเรียนปุ๊บให้มันรู้เรื่องครั้งต่อครั้งไปเลยนะครับ เสร็จจากเรียนนี่ปุ๊บคุณก็ไปทำแบบฝึกหัดซ้ำเลยไม่ต้องไปรอใกล้สอบหรอกเพราะผมก็ไม่รู้จะสอบคุณเมื่อไหร่ เดี๋ยวพุธหน้าผมก็ต้องงดสอบงดสอนอีก ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนนะครับอาจจะอัดเทปเอาไว้อย่างเงี้ยนะ ซึ่งอัดเทปไว้มันก็คุยกันไม่ได้อีกนะ พอสอนสดคุยด้วยก็ไม่มีคนคุยด้วยอีกก็ไม่รู้ว่า เข้ามาทำอะไรกันไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีใครทำเสร็จเลย ไม่มีใครทบทวนเลยไม่มีใครไปหัดใช้ Excel เลย หรือยังไงครับ ไม่คุยกันใช่ไหมครับ ถ้าไม่คุยกับผมผมเลิกสอนแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมก็ทำ Google Form ให้ถ่ายรูปการบ้านส่งเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ทำ4วิธีเลยนะครับ ทำทั้ง bisection false position secant modify secant นะครับ ข้อนี้ทำนิวตันรับสันได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ทำนิวตันรับสันด้วยนะครับ โอเคนะครับ ผมทำ Google Form นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้คุณถ่ายรูปส่งนะครับ แต่ละข้อแต่ละวิธีนะ ก็เอากล้องถ่ายรูปหน้าจอ Excel มาก็ได้ หรือจะแคปหน้าจอมาก็ได้นะครับ โอเคนะ มีอะไรก็ถามมาในไลน์นะครับ ถ้าไม่อยากคุยกับผม ผมจะเลิกสอนแล้วล่ะ คุณมีเวลาถึงแค่6 โมงเย็นนะครับ ไม่ส่งก็คือไม่มีคะแนนนะครับ ลอกกันมาก็ไม่มีคะแนนเหมือนกันนะครับ เอาเท่านี้นะครับ